ครับสวัสดีครับจากคลิปก่อนที่ผมเคยลงเด็กมาส่งงานและตัวเปียกนะครับก็มีเสียงวิจารณ์คอมเมนต์ต่างๆนานาเสียงครูแข็งบ้าง ไม่นุ่มนวลบ้างเด็กซื้อมาส่งบ้าง เด็กไปจ้างลงกลึงบ้างจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าทั้ง18สัปดาห์นะครับที่เรียนเรามีการวางแผนงานนะครับโปรไฟล์แต่งาน
เอื้อม
เราเรียบเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานให้ครบทั้ง18สัปดาห์ให้เด็ก
ดู มันจิกหรือยัง เอาปิดเครื่องดู เอาหมุนดูดิหมุนดูข้างล่างดิ หมุนชิ้นงานดู ชิ้นงานนะครับอันนี้คือชิ้นงานจะเจาะร่วมศูนย์นะครับ ลักษณะการจับชิ้นงาน กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนูทดลองนะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหนูทดลอง เสียคือได้ทำใหม่นะครับ เสียคือได้ทำใหม่ จับชิ้นงานตามสเต็ปที่ครูบอกให้มันนั่งบ่าปากกาไปเลยฐานตัวนั้นน่ะ หรือปากกามันเล็กไป
เขานะครับ สำหรับคอมเมนต์ดีๆก็ขอบคุณนะครับแต่สำหรับ คอมเมนต์ก็ ไม่เป็นไรก็เป็น ทุกกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคลิปนี้ขอบคุณครับ มาชี้แจงเฉยๆนะครับ